นี่ก็เป็นในส่วนของ บูธด้านหน้านะใครเข้ามาก็สวัสดีนะครับ นี่ ก็ส่วนใหญ่ น่าจะเป็นรถ จากทาง Honda ก็จะมีรุ่น ADV 350 แล้วก็ Honda New Dax นะฮะที่เป็นรถ หมาคาชูอ่ะตัวเล็กๆนะคันเล็กๆอ่ะ อันนี้ก็มาดูพามาดูกัน โซนด้านหน้าเนี่ยจะเป็นของ รถ ADV ซะส่วนใหญ่ นะฮะ นี่ ไปดูทีละคันเลยดีกว่า สวัสดีเพื่อนๆที่เข้ามาด้วยนะฮะ ได้เสียงก็ได้เสียงยังไงได้ยินยังไงก็เดี๋ยวบอกด้วยนะฮะ เช้านี้บรรยากาศบุรีรัมย์เป็นยังไงบ้างก็ มีแดดนิดหน่อย แต่ก็เกรงว่าฝนจะตกอยู่เหมือนกัน วันนี้ก็มาเชียร์กล้องนะฮะเมื่อวานกล้องก็ทำได้ pole position ไปแล้ว ก็วันนี้มาเชียร์กล้องอีกทีนึง อากาศก็อวมๆร้อนๆก็เกรงฝนจะตกอยู่ เสียงชัดเจนขอบคุณครับนี่ เป็น ADV 350 สไตล์ รถตำรวจเลย เหมือนรถญี่ปุ่นเลยอะที่ญี่ปุ่นตำรวจจะเป็นประมาณนี้ สวยดี โอ้ มีใส่ปี๊บด้านหลังด้วย นี่ก็ด้านหน้า มีใส่กาดแฮใส่วอลด้วย เหมือนรถตำรวจจริงๆเลย นี่ ไปเข้ามาแล้วก็สวัสดีนะครับ นี่ก็ เป็นแนวดุๆใส่ตะกงตะแกรงมีแอบสไตล์เป็น touring นิดนึง อยากดูคันไหนบอกได้นะเดี๋ยวเขาไปเจาะรายละเอียดให้นะฮะ นี่ โอ้เขาแต่งนี่คือสุดจริงอ่ะ ก็เป็นสไตล์ที่ค่อนข้างที่จะแตกต่างนะก็ไม่เหมือนใครดี ก็ มีหลายสไตล์เลย อย่างคันนี้ก็มีไฟใส่ไฟเลี้ยวน่าจะใช่ไฟเลี้ยวนะ แล้วก็มีใส่ ที่วางมือถือด้วย ก็แนวออกแนว cyberpunk เลยอะ <laughs> แนวแบบล้ำๆไปเลยอันนี้ก็จะออกเป็นไต color มีโลโก้ 10 ปี S2C อ๋อ คันนี้เลย สวัสดีครับ <laughs> นี่น้องพิตตี้เขาใส่ชุดสีเดียวกับรถเลย <laughs> คุณอมฤตนะครับผมขอมา <laughs> ขอบคุณครับ นี่ก็ใส่สุดเหมือนกันคันนี้ สวยๆเลย ก็นี่มีใส่ winglet ด้านหน้า แล้วก็มีทำเป็น คาร์บอนเป็น part คาร์บอน แล้วก็ wrap สติกเกอร์ ชิวหน้าแต่งเป็นชิวดำ นี่ ปั๊มเบรก Brembo ใส่ท่อด้วย ท่อก็โยชิมุระ สวยๆเลยเจ้าออกเป็นลายธงชาตินะ ดูก็มีธงชาติไทยติด ด้านหลังด้วย อันนี้ก็แนวดุๆเลย โอ้อันนี้เป็นแบบลาย ที่เป็นพื้นเหล็กอะพื้นเมทัลอะ โอ้ เก็บรายละเอียดอย่างดีเลยอะรถแต่ละคันที่นี่ มีใส่จมูกด้านหน้าด้วย ใครเข้ามาแล้วครับก็ฝากกดไลค์กดแชร์ด้วยนะครับ นี่วันนี้ก็พามาดูรถสวยๆ ของ Honda เขา มาโชว์กัน มีแนว Enduro ไหมเดี๋ยวผมหาแป๊บนึงนะ น่าจะ นี่น่าจะ touring จ๋าเลยอ่ะ touring Enduro เลยอ่ะดูจากล้อ ดูยกมีเหมือนว่ายกจมูกสูงด้วย นี่สองคันนี้น่าจะออกแนวลุยๆนะ อันนี้ก็ดูเรียบๆเลยสไตล์เรียบๆดูง่ายๆนี่อันนี้น่าจะสายลุยเลยอ่ะดูจาก ด้านหน้าด้านหน้ายกสูงมาก โอ้ เนี่ยมันจอดข้างไอ้เขียว ตัดกับเขียวเลย นี่ก็แนวซิ่งๆเลยล้อเรียบ ซิ่งๆลายเป็นลายดาว สวัสดีครับ นี่ทักทายน้องพิตตี้กันหน่อย ดูชุดเบรกเขาดูชุดช่วงล่างเขาก่อนชอบมาก <laughs> มีที่ดักลมเป่าเบรกด้วย โอ้ เขาแต่งสุดจริงนะ ส่วนใหญ่ที่เห็นกันบ่อยๆก็จะเป็น ทำเป็น part คาร์บอน แบบนี้ เป็นการทำยอดฮิตเลยกับแนว custom นี่ ราคานี้ก็เหมือนจะออกแบบยืด arm นิดนึงแต่สะดุดสุดก็น่าจะเป็นตัวระบบช่วงล่าง เนี่ยเห็นไหมสังเกตว่า ด้านนี้ไม่มีโช้คนะจะเป็นโช้คเดี่ยว เดี๋ยวกลับมาให้ดูอีกข้างหนึ่ง
Sun Car Stand แต่ว่านะคะขอเน้นย้ำ2ใบนี้เท่านั้นนะคะ
นี่
เดินมาเลยค่ะแจกเสื้อ 1,000 ตัวคุณพี่มาไม่ต้องเขิน
โชคไปโชคเดียวเขาปรับมาเขาแปลงมา
ไม่ต้องเขิน ไม่เป็นไร
แล้วก็พื้นก็เป็นแบบ ที่เหยียบแบบเหล็ก แบบสติกเกอร์รอบคัน ท่อไทเทดูดิ
แต่ละรอบเพราะฉะนั้นใครมาก่อนมีสิทธิ์ก่อนเลย
โอ้
จะได้มี
ชุดท่อเขาอย่างโหดเลยอ่ะ
ไปเชียร์คุณก้องด้วย
มีทำคอบอมด้วย
ค่ะเดี๋ยวคุยกับเขาไม่รู้เรื่อง
ล้อก็กินไปครึ่งแล้วเนี่ย
ว่าเราเนี่ยแจกเสื้อกันไปเยอะ
น่าจะเป็นล้อฟอสนะล้อที่มันไล่เบาอ่ะ
ว่าพี่ๆทุกท่านเนี่ยที่บอกว่าได้เสื้อกันไปตั้งแต่วันที่ 30 แล้วก็วันที่ 1เนี่ยอย่าลืมใส่เสื้อนะคะ
อย่างโหด ดูระบบ เบรกเขา
ก้องสมเกียรติจันทราซึ่งเมื่อวานเนี่ยเขาทำผลงาน
สวัสดีเพื่อนๆนะครับใครเข้ามาก็ทักทายกันได้นะฮะแล้วก็ฝากกดไลค์กดแชร์ด้วยนะครับ นี่อันนี้แนว touring เลย นึกว่าเป็นโกวิง คันนี้นึกว่าเป็นโกวิงนะเนี่ย มีใส่ กระเป๋าท้าย ที่ทำแบบ ทำเหมือนติดรถเลยอะ เนี่ยใส่มีโซฟาหลังด้วย นั่งไปแล้วก็หลับไปเลยเวลาขับไป touring จ๋าเลย
ใช่แล้วนะคะเราจะมีนะคะน้องๆเนี่ยทั้งสองท่านประจำการอยู่ด้านหน้าบูธนะคะก็สามารถไปแสดง
นี้เป็นสีเขียวนี้ลายดาว ก็ ดูคุ้นๆนะเหมือนลายของเฮเดนป่ะ เหมือนคล้ายๆลายเฮเดน อันนี้ลายอีเดมิสึ อยากดู Dax เดี๋ยวสักครู่นะครับเดี๋ยว ADV ใกล้หมดละ Dax นี้ก็ถือว่าสุดไม่แพ้กันเลย นี่ลายอีเดเป็นลายที่เจ้ากล้องสมเกียรติจันทรา ลายเดียวกันเลยที่อยู่ใน MotoGP ของรถเจ้ากล้องอ่ะ นี่ก็ touring สวยสวย เดี๋ยวพาไปดู Dax ดีกว่า
บอกว่าได้ร่วมสนุกกับเรานะคะที่บูธของ
นี่
สื่อตั้งแต่
เดี๋ยวขออ้อมแป๊บหนึ่ง
นะคะไปถึงวันนี้วันที่2นี่แหละก็พยายามเฝ้าโทรศัพท์ของทุกท่านไว้ให้ดีๆนะคะเพราะว่า 5 นาทีทีมงานโทรไปไม่รับสายเราจะถือว่าสละสิทธิ์ทันทีค่ะ
นี่ เดี๋ยวทีมงานกำลังเตรียมรถเลย เมื่อมีฝนตกเล็กน้อย โหนี้มันเหมือนแบบเป็น
เอาให้ MC ไปทันทีเลยใช่นะคะก็คือจะตัดนะคะให้พวกเราเลยทันที
แฮนด์โหนเลยนะ ดูมีความปัด
ไม่ใช่คือเราเนี่ยจะไปจับใหม่ค่ะคุณขาจับใหม่จับผู้โชคดีท่านใหม่ขึ้นมานะคะแล้วก็กติกาเดิมเลยเดี๋ยวโทรไปถ้าภายใน 5 นาทีไม่รับเราก็จะจับใหม่นั่นแหละ
เหมือนเหล็กเปลือยอ่ะ แล้วก็ใส่ล้อหนาม ยังโหดเลย
เอาละค่ะแต่ว่าตอนนี้โอ้โหด้านซ้ายคึกคักมากท่านไหนที่บอกว่าอยากได้เสื้อนี่เดี๋ยวจะให้นะคะน้องส้มโอเดินแบบนะคะพร้อมเสื้อ
นี่ สวยนะเนี่ย
เป็นสเต็ปนะคะหน้า 3 หลัง 2
อันนี้ก็ออกแนว ว่าไงดีอ่ะจะเหมือนไคโดป้าไคโด racer ที่ญี่ปุ่นอ่ะ ชาวยังกี้อะไรเงี้ย
บอกว่าอยากจะได้เสื้อจากทางอีเดมิสุใส่สบายเป็นผ้า
เบาะจะออกสูงๆนิดนึง แต่ก็มีความเป็น cafe racer อ่ะ
ร่มแต่ว่าโอ้โห
จะเรียกว่าไงดีมันเหมือนผสมผสานกันเลย
ค่ะ
และเน้นย้ำนะคะว่าเสื้อตัวนี้ไม่ได้ใส่แล้วเท่แล้ว cool อย่างเดียวค่ะใส่แล้วคุณยังลุ้นรับมอเตอร์ไซค์
เบาะก็ทำเป็นแบบนั่งสองคนได้
ด้านขวามือนี้ด้วยนะคะกับ Honda
มีที่จงที่จับ
160 cc อันนี้ต้องเน้นย้ำจริงๆ
ที่ล็อก อะไรสักอย่าง
เพราะว่าหลังจากจบการแข่งขันทันทีนะคะวันนี้ก็คือวันที่
ใส่ความใส่สีน้ำตาลนี้จะทำให้รถมันดูคลาสสิกขึ้นนะ
2 ตุลาคมเดี๋ยวเราจะมีการจับฉลากผู้โชคดี
อย่างเบาะหรือว่า
อันนี้ต้องเน้นย้ำเลยเพราะว่าไม่อยากให้พลาดนะคะ
แฮนด์เงี้ยใส่สีน้ำตาลเข้าไป รถดูคลาสสิกขึ้นเลย
ตอนนี้เราก็มีกิจกรรมแจกเสื้อจากอีเดมิสึอยู่นั่นเอง
แล้วก็บวกเข้ากับเฉดสีของรถอีกเป็นสีแดงตัดด้วยน้ำตาล
เอาละค่ะเดี๋ยวเราไปทวนนะคะกับกติกาอีกหนึ่งรอบแล้วกันนะคะสำหรับท่านไหนที่บอกว่าอยากจะได้เสื้อสวยๆแบบนี้นะคะ
รูปทรงรถ ด้านหน้าเป็นเรโทร สวยอะยังสวยเลย
จากทางอีเดมิสึไปเชียร์ก้องนะคะสมเกียรติจันทรานะคะนักบิดชื่อก้องโลกของเราเนี่ยก็สามารถลงทะเบียนนะคะหนึ่งเลยค่ะ
โหอันนี้ ดูโชว์เขาซะก่อน เล็กมาก ใส่ล้อซี่
ต้องมีโทรศัพท์มือถือสองมีอินเทอร์เน็ตค่ะแล้วก็สามนะคะ
โหอันเนี้ยดูดิ
ก็ต้องมีบัตร Grandstand แล้วก็จันทาสแตนเท่านั้นด้วยถูกต้องนะคะบางคนถามว่าโทรศัพท์บ้านได้ไหมคะ
นี้ล้อ telescopic นะแต่นี้ upside down เนี่ย แล้วดู ขนาด ท่อเขา
ไม่ได้ค่ะ PCT แบบนี้ไม่ได้นะ
ยกมาทั้งคู่
เล็กมาก
เพราะว่าใช้อินเทอร์เน็ตไม่ได้
ไม่ได้นะคะ
อันนี้ก็สีขาว clean ๆเลย
ขอแค่มีมือถือเท่านั้นเอง แล้วก็มีบัตรด้วยนะคะหลังจากนั้นเดินเข้ามาหาเราเลย
แล้วก็แอบใส่ลายนี้อ๋อนี่เป็นลาย
และรวมถึงจะต้องมีบัตรด้วยนะคะกับ
Emergency
หรือว่า
ลาย
สองใบนี้เท่านั้นนะ
กู้ภัย
แล้วก็เน้นย้ำด้วยว่าเดี๋ยวเราจะมีการจับฉลากผู้โชคดีในวันที่
รถกู้ภัย
2 ตุลาคมก็คือวันนี้แล้วนั่นเองค่ะ
เฟี้ยวเลย
และแน่นอนนะคะตลอดทั้งวันค่ะเราจะมีการถ่ายทอดสดค่ะ
ก็เอาไปจอดคู่กับ ไอ
ที่บูธของอิเดมิสึ
ADV 350 ตำรวจอ่ะ
สามารถนะคะมาดูการแข่งขันแบบว่า
น่าจะเข้ากันดีเป็นสีขาว
real time กันได้เลยนะคะ
คันนี้
ที่บูธของอิเดมิสึได
โห ดู
้
ใช่แล้วค่ะ
แฮนด์
เดี๋ยวมานั่งใส่เสื้ออีเดมิสึสวยๆ
แฮนด์ซะก่อน
แล้วนั่งฟังอีเดมิสึแสดง
แฮนด์สูงมาก
โอ้โหบอกเลยว่าปังมากๆนะคะ เชียร์มันแน่นอน ถ้าเกิดว่าใครนะคะ
ไฟแดง
ไม่ได้ไปที่ stand ไหน ให้มาที่นี่เลยบูธของเราค่ะกับอีเดมิสึแสดง
ข้างๆนี้ก็
แต่ว่านะคะท่านที่นั่งอยู่เนี่ยสามารถส่งแรงใจแรงเชียร์กันได้นะคะไม่ว่าจะเป็น
เป็น ลายเขียวเขียวมิ้นท์นะ แล้วก็ใส่ rack เต็มคันเลยรอบคัน
นักบิดในรุ่นของ MotoGP
กะว่าเวลาล้มทีก็ทำให้แบบรถไม่เป็นไรเลย
เนาะอย่างคุณโอซาโตะแล้วก็มาริโออาจิเนี่ยก็ไปชมไปเชียร์กันได้
ก็ป้องกันอย่างดีเลยคันนี้
แล้วก็ไอโอกุระเมื่อวานก็ทำผลงานได้ดีเยี่ยมเลยนะคะ qualify เข้าเป็นอันดับ 3 นั่นเอ
ใส่ น่าจะใส่ของคีทาโกะทั้งคัน เดานะ
ง
ก็บอกเลยนะคะว่าแฟนคลับเนี่ยชื่นใจมากๆเลยโอ้โหบอกเลยว่าเมื่อวานเนี้ยแฟนคลับเขานี่มารอเต็มไปหมดเลยค่ะพี่ดีม
นี่ โอ้เขาแต่งสุดกันมากอ่ะ
เอาละค่ะ
นี่
แล้วที่สำคัญนะคะท่านไหนที่ลงทะเบียนไปแล้วเน้นย้ำนะคะคุณจะได้คูปอง
เป็น cafe racer เลยเห็นชัดๆแฮนด์หมอบ
ในการลุ้นชิงโชคค่ะ
หน้าหัวกระสุน
กับมอเตอร์ไซค์คันนี้มอเตอร์ไซค์ค่ะคันนี้นะคะ
โอ้ สวยอ่ะลายนี้สวย
คันนี้ไม่ห้างค่ะคุณคะเป็นมอเตอร์ไซค์แบบเลิศ
ชอบลายนี้ ท่อยังโหดเลย
Honda Click นะคะ
ท่อเป็นยิงตรงเหมือนยิงตรงมาเลยอ่ะ
160 cc แล้วที่สำคัญเนี่ย
แล้วใส่เป็นแบบ
ฉันไปอ่านมาเขาบอกว่า
ยังไง
หน้า
มอเตอร์ไซค์คันนี้แจกพร้อมลายเซ็นของไอโอคุระแล้วก็ก้องสมเกียรติจันทรา
cafe racer เป็นหัวแล้วก็ตัว fairing
ว้าวแสดงว่า
ด้วย
ด้านล่างเลย
เราจะเซ็นไปเลย
มอเตอร์ไซค์คันดีมีคันเดียวโอ้
มีคันเดียวในโลกแรง
นี่
ค่ะ
มากแรงมาก
ทีนี้ก็ทีมงานเขาก็กำลังเตรีย
นะคะไม่ได้แค่แบบมอเตอร์ไซค์แต่ว่ายังมีลายเซ็น
เซ็นไปด้วยแล้วก็เป็นพวกเรานะคะซ้อนไปด้วยเดี๋ยวสี่ท่าน
มอุปกรณ์เตรียม พร้อมของตัวรถ ของเขาอยู่
ไม่ได้เหรอ
เมื่อกี้กำลังดีแล้วค่ะพี่
เห็นมีอีกฝั่งนะ เดี๋ยวพาไปดู
อันนี้เกินไปนิดนึงแล้วผิดกฎหมายอีกโดนตำรวจจับอีก
ไม่ได้ เนี่ย ซ้อนสามหมวกไม่ใส่ด้วย
วัยรุ่นอเมริกาป่ะเนี่ย นี่เป็นสไตล์ วัยรุ่นอเมริกา ดูไฟดูกระจกนี้อย่างโหดเลย กระจกมีข้างละ4 บาน 1 2 3 4 5 6 7 มีกระจก7 บาน ดูกันตาแตกอะบอกเลย
ท่านไหนที่บอกว่าอยากจะได้เสื้อนะคะของทาง
โอ้ บีบแต่ทีนิด
สามารถมาสแกน QR code ตรงนี้ได้แต่ก่อนที่คุณจะสแกนเนี่ยคุณต้องมีโทรศัพท์
หูแทบแตก หมวกกันน็อกเขาก็เฟี้ยวนะมีสีทอง
เลยค่ะคุณจะต้องมีอินเทอร์เน็ตนะคะจะ
โอ้ ดูแต่ละคันนี้แต่งไม่ซ้ำกันเลยนะ
ได้เลย
คือแบบฉีกแล้วก็แตกต่างไปเลยอ่ะ
5 บาทพอ ทันทีนะคะ
อันนี้ก็เฟี้ยวลาย hot rod สไตล์ hot rod ก็ถ้าเป็น รถยนต์ก็เป็นกระบะซิ่งกระบะลายไฟอะไรอย่างเงี้ย โห
นี่ต้องบอกเลยนะคะว่าที่น้องส้มโอ
นี่
ของเราแจกจริงไหมคะพี่เสื้อตัวนี้แจกค่ะ
นี่ก็เป็น โซนข้างหนึ่งเดี๋ยวผมพาไปดูอีกข้างหนึ่งดีกว่า
ใส่ Honda Click
อีกข้างหนึ่งก็มี
160 cc
เดี๋ยวขออ้อมนะครับ คนเริ่มเยอะละ
ใช่แล้ว
เมื่อกี้เรามาไลฟ์ช้าหน่อยหนึ่ง ดู คันนี้คือแบบ โอ้ ต่อเป็นหลังคารถเลย อย่างเดือด นี่คือฝนตกก็ไม่เปียก มีหลังคา สไตล์ง่ายๆตัวรถนี่สไตล์ง่ายๆเปลี่ยนท่อ เปลี่ยนเบาะ มีใส่เสริมด้านหน้าตรงนี้ระหว่างขาแล้วก็มี แหลกหน้า เปลี่ยนสายแต่ที่ว้าวก็คือตัวนี้ มีหลังคา รถมอเตอร์ไซค์มีหลังคา อันนี้คัสตอมตัวจริง ทำหน้าใหม่ทั้งชุดเลย หน้าใหม่หมด อย่างโหด เดี๋ยวทีมงานกำลังจัดเตรียมอยู่ โอเคดูไฟท้าย ไฟท้ายอย่างเฟี้ยวเลย สวัสดีเพื่อนๆนะครับผมเข้ามาก็ทักทายกันได้นะครับ นี่ นี่ใส่ท่อโยชิ เขาแต่งไม่เหมือนกันสักคนเลยอ่ะไม่ซ้ำกันเลยโหดูแฮนด์สองคันนี้สูง คันนี้สูงจ๋าเลยแต่ดูคันนี้โห โคตร contrast เลยสองคันเนี่ย <laughs> อย่างเฟี้ยว นี่เหมือนจะปรับระดับได้อยู่ เอากว้างแคบแค่ไหน เหมือนกันเลยดูแฮนด์ น่าจะทำ custom แฮนด์จากที่เดียวกัน มีตัวปรับระดับได้ด้วย เฮ้ยเฟี้ยวอ่ะ ใครชอบแต่งอ่ะต้องมาดูเลย นี่ก็ออกเป็น แนวถ้าเป็นรถใหญ่ก็เป็นฮาร์เลย์ มี street glide เลยใส่ด้านหน้ากว้างๆเดี๋ยวไปดูด้านหน้าดีกว่า ด้านหลังเห็นไม่ค่อยชัดนะฮะ นี่ อันนี้ก็เฟี้ยวใส่เสื้อสเก็ตวันพีซด้วย โหอันนี้ไม่มีไฟหน้าขับยังไงเนี่ย ขับตอนกลางคืนไม่ได้นะเนี่ยคันนี้ รถชนเอา นี่แต่มีไฟเลี้ยว แฮะนิดนึงอ๋อนั่นนี่น่าจะไฟหน้า ตัวนี้ไฟหน้าแล้วตัวนี้ไฟเลี้ยวอ๋อ แต่ด้านหน้าไม่มีเลย เฮ้ยเฟี้ยวอ่ะ สไตล์แตกต่างล้ออย่างสวยเลย โอ้ ใสใส นี่ Honda Dax เห็นคันเล็กๆนี้แต่งได้หลายสไตล์เลยนะ โอ้ อย่างเฟี้ยว ชอบมากคันนี้ดูแฮนด์ อย่างเท่ นี่นะฮะ วันนี้ใครที่อยู่ ใกล้เคียงบุรีรัมย์หรือว่าคนที่จะมางาน MotoGP เนี่ยลองมาแวะดูนะครับผมสาย Honda สาย custom ห้ามพลาดเลย รถสวยๆเยอะๆอยู่ เชียงใหม่ไม่ค่อยได้เห็นอะไรขนาดนี้ โอ้เดี๋ยวเก็บภาพ ไปฝากเพื่อนๆกันนะฮะผม เผื่อเพื่อนๆไม่ทันได้มาหรือว่า มาไม่ทันงานเงี้ยเดี๋ยวผมจะเก็บภาพไปฝากกัน นะ รถสวยๆเยอะๆ เดี๋ยว ต้องขอตัวแล้วแหละ ก็ยังไงก็จะเก็บภาพบรรยากาศของงาน ไปฝากเพื่อนๆกันนะครับ ยังไงก็ ฝากเพื่อนๆกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ให้ช่อง mosai.com ด้วยนะครับผม ในแฟนเพจก็เป็น แฟนเพจ Facebook เป็น mosai.com นะฮะ ใน YouTube จะเป็นมอไซที่เขียนเป็นภาษาไทยเฉยๆนะฮะ ยังไงก็ มี Instagram เป็นมอไซไทยแลนด์นะฮะ ก็ฝากกันด้วย เรามี TikTok ด้วยนะ TikTok เป็นมอไซทีวี ฝากด้วยนะครับ เราก็จะลงคลิปลงอะไรลงเป็น reel ลงเป็นTikTok ลงเป็น story อะไรติดตามกันได้นะครับผม สวัสดีครับสำหรับวันนี้ลาไปก่อน สวัสดีครับ